ชาเขียวมัทฉะ 1 ช้อนลงไปในน้ำร้อนค่ะ ใส่อีกครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนมันแตกจนละลายค่ะ อันนี้คือน้ำร้อนนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ คนจนชาเขียวแตกดีในน้ำร้อนแล้วนะคะ พอมันละลายดีแล้วค่ะ แล้วก็มาเตรียมน้ำ อุณหภูมิปกติเลย แล้วก็เทชาเขียวที่ละลายในน้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันอีกรอบนะคะ นี่เลยค่ะ จะได้ชาเขียวมัทฉะอุ่นๆ